สวัสดีครับเพชรชัยนาทเพชรสีทองครับ
วันนี้เราชกคู่สามไหม
ผู้สาม
เจอกับคู่ปรับเก่านะสยบเพชรวันนั้นเราไปยังไงชนะวันนั้นชนะเขาที่อ้อมน้อยป่ะ
ใช่ครับ
วันนั้นร้อนแต่
ร้อยสองครับ
วันนี้มีเทปด้วยเหรออ๋อจ้ะวันนั้นที่อ้อมน้อยร้อยสองวันนี้ก็
ร้อยสองเหมือนกัน
ร้อยสองเหมือนกันไปไงเมื่อเช้าสอบ
ก็มาขาดอยู่ครับ
อ่านิดหน่อย
ครับครับ
ไปซ้อมอยู่ที่ไหน
ก็ซ้อมอยู่ชัยนาทที่เดิมครับ
กำนันเองนะกี่วัน
สองอาทิตย์กว่า
ชกมวยสักร้อยได้ไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเท่าไหร่ได้
ห้าสิบหกสิบเลย
เราไงประเภทฝีมือ
เป็นมือ
ซ้าย
ซ้ายขวาได้หมดครับ
เอ่อเจอสยบเพชรเนี่ยประเภทมวยบู๊
ครับ
ต่อยท้อง
ครับ
รอบที่แล้วโดนท้องไปกี่รอบ
ไม่โดนครับ
รอบนี้น่าจะโดนไหม
น่าจะโดน
น่าจะโดนเอาล่าสุดชนะคนนี้มานะ
ครับ
และก่อนนั้นในไฟเป็นไง
ก่อนหน้านั้นแพ้น็อกพันโท
อีกทีหนึ่งเป็นไงก่อนหน้านั้น
ทีนึงชนะคมครับ
อ๋อชนะสองแพ้หนึ่งนะน้ำหนักปล่อยๆอีกทีหนึ่ง
ปล่อยปล่อยห้าสิบครับ
คุมไหมรอบนี้
คุม
กี่โลได้อะ
สามสี่โลครับ
เด็กจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับส่งช่วยเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับขอโชคดีครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมสยบเพชรสอนศักดิ์สวรรค์ครับ
เราเจอกับไอ้เพชรชัยนาทอีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วนี่เราแพ้ด้วยลูกไหน
เอ่อ
เราไปแทนไหมวันนั้น
ใช่ครับเห็นเห็นเขาบอก
แต่วันนี้ร่างกายนี่คือดีกว่าวันนั้นแน่นอน
ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสองครับ
มาเป็นไงว่าเช้า
ก็เป๊ะครับ
เป๊ะเลยนะซ้อมอยู่สอศิริวัฒน์นี่นะกี่วันรอบนี้
ครับ รอบนี้ก็เดือนได้เสร็จเดือนนะ
เราก็ประเภทไฟเตอร์นะ
ครับ
เราชกมวยเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบกว่าได้
ห้าสิบกว่าสามไฟหลังชนะกี่ไฟ
ก็ ชนะสองครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็สี่แปดสี่เก้า
สูงเท่าไหร่สูง
ร้อยห้าสี่ครับ
คุมกี่โลรอบนี้
ก็สองโลกว่า
อ่ะเด็กจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับโอเค